นายกรัฐมนตรีค่ะในการใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่ นะคะในการสั่งโยกย้ายและให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ เจ็ดสิบเอ็ด นะคะข้าราชการพลเรือนระดับสูงค่ะไปจนถึงนายกนะคะองค์การบริหารส่วนจังหวัดในล็อตที่สองค่ะ วันนี้นะคะเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาค่ะได้เผยแพร่คำสั่งหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติที่ สิบเก้าทับสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เรื่องแต่งตั้งและให้เจ้าหน้าที่ของรัฐดำรงตำแหน่งและปฏิบัติหน้าที่อื่นเพื่อปรับปรุงประสิทธิภาพของงานอันเป็นประโยชน์ในการปฏิรูปราชการแผ่นดินอาศัยอำนาจตามความในมาตรา สี่สิบสี่ ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยฉบับชั่วคราวพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด หัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติโดยความเห็นชอบของคณะรักษาความสงบแห่งชาติจึงมีคำสั่งดังต่อไปนี้ หนึ่ง ให้นายสุวัฒน์สิทธิหล่อปลัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาไปดำรงตำแหน่งที่ปรึกษาพิเศษสำนักนายกรัฐมนตรี
สอง ให้ผู้มีรายชื่อในกลุ่มที่หนึ่งตามบัญชีแนบท้ายคำสั่งนี้ระงับการปฏิบัติราชการในตำแหน่งเดิมเป็นการชั่วคราวและไปปฏิบัติราชการในตำแหน่งประจำสำนักงานปลัดกระทรวงที่สังกัดโดยไม่ขาดจากอัตราเงินเดือนทางสังคมเดิมและสามให้ผู้มีรายชื่อในกลุ่มที่สองกลุ่มที่สามและกลุ่มที่สี่ระงับการปฏิบัติราชการในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ดำรงตำแหน่งอยู่เป็นการชั่วคราวโดยไม่ได้รับค่าตอบแทนข้อสี่นะครับให้ผู้มีรายชื่อในกลุ่มที่ห้าไปช่วยราชการในศาลากลางจังหวัดที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้นตั้งอยู่หรือสถานที่ราชการอื่นตามที่ผู้ว่าราชการจังหวัดกำหนดแต่ต้องมิใช่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ผู้นั้นปฏิบัติหน้าที่อยู่เดิมโดยคำสั่งนี้ให้ใช้บังคับตั้งแต่วันประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไปสั่งณวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ
ค่ะมีรายงานด้วยนะคะว่าในส่วนของข้าราชการที่ถูกระงับปฏิบัติราชการในตำแหน่งเดิมอาทิเช่นนะคะนายขวัญชัยวงศ์นิติกรอธิบดีกรมพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยนายชัยวัฒน์พันธรานะคะรองผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชรกระทรวงมหาดไทยนายรังสรรค์มณีเล็กรองเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการและนายวินัยสวัสดิวรเลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติกระทรวงสาธารณสุขเป็นต้นค่ะ สำหรับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดจำนวนเจ็ดรายนะคะที่ถูกระงับปฏิบัติหน้าที่เช่นกันได้แก่นายชนม์สวัสดิ์อัศวเหมนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการนายพรชัยโคสุรัตน์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานี นายยุทธนาศรีตบุตรนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคายนายไพบูลย์อุปัต สรงนะคะนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตนายสถิรพรนาคสุขนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดยโสธรนายสมชอบนิติพจน์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครพนมและนางสุนีสมมีนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำปางค่ะนอกจากนี้ก็ยังมีข้าราชการพลเรือนนายกเทศมนตรีและสมาชิกสภาเทศบาลข้าราชการองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีคำสั่งให้โยกย้ายและระงับการปฏิบัติหน้าที่อีกทั้งสิ้นรวมถึง เจ็ดสิบเอ็ด คนด้วยกันค่ะ